สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะยายาพาแซ่บค่ะ พร้อมกับลูกสาวนะคะ แอนเดียค่ะ นัดกับลูกสาวว่าทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ สิมาเฮ็ดคลิปนำแม่ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เพิ่นไปโรงเรียนเนาะ มื้อนี้ยายากับแอนเดียนะคะ
En dit is mama.
ขอนำ จ้าลูกขอนำเสนอเมนูบ้านๆคักๆเลยนะคะ ทอดไข่นะคะ ทอดไข่มีสองแบบ แบบใส่กระเทียมกับบ่ใส่กระเทียม ลูกสาวบ่มักกระเทียม อันนี้สูตรบ่ใส่กระเทียม อันนี้สูตรใส่กระเทียมเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นนั่นชิ้นแห้งยายาเฮ็ดเอง เอาไปอบ เตาอบก็กินได้แล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่มีผักค่ะ เพราะว่าบ่มีแจ่ว ตบท้ายด้วยนะคะ ผลไม้ค่ะ แอปเปิลกับกีวี กินกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ อาหารบ้านๆคักๆเลยทอดไข่ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆของคนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ของยายามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆเรียบง่ายเนาะค่ะเนาะ อยู่ง่ายกินง่ายตามสไตล์ยายาพาแซ่บนะคะอ่ะแอนเดีย wil je eet zelf of mama geef jou ลูก
Eat zelf.
ข้าวฮ้อนไข่ฮ้อน พอดีกันเลย เอาเอาเอออ่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่จกข้าวกัน
Ik ga delen, mam. Ik kan dit doen.
ฮะ
Eentje voor jou. Eentje voor mij. Eentje voor jou. Eentje voor mij.
แบ่งกัน
Eentje voor jou.
แบ่งสิ้น
Oh! Wacht, ik kan het half maken. Ik kan het half maken.
อ๋อแซ่บๆนำกันค่ะ
Oké, dan dat is voor jou. En voor mij. Oké, dan hebben we samen drie. <laughs>
ยับเข้ามาอีกครับ Voor de camera มื้อนี้ลูกสาวกินเองได้เพราะว่าทอดไข่เนาะ กินง่ายๆบ่ต้องระวังอิหยังก็ถามเพิ่นอยู่ดอกว่าสิกินเองหรือสิให้แม่ป้อนแซ่บๆค่ะแซ่บ
แซ่บกา
ยายามักทอดไข่ใส่กระเทียมหลายๆหอม
Lekker.
ทอดไข่แบบโบราณเฮาน่ะใส่น้ำปลาใส่ชูรสพอจบ สมัยนี้จักว่าซอสจักว่ารสดีบ่ใส่ค่ะ ยายาเอาแบบโบราณเฮาเลย เอาอีกลูกเอาอีก พอแล้ว นั่งใหญ่ๆกันจั่งซี้ละดีแล้ว อบอุ่นดี <laughs>
Ah, kan ik niet pakken, mam?
หืม
Ik kan het niet zo goed pakken.
เฮ็ดบ่เฮ็ดได้บ่เอาสองมือ
Op.
ถ้วยห่าน
Lekker.
แซ่บพี่น้อง หอมกระเทียมคัก แซ่บบ่ลูก
แซ่บค่ะ Ik bedoel แซ่บ
แซ่บหลายเออแซ่บหลาย
หลาย Mama, mijn rijst is op.
เดี๋ยวก่อนลูก บอกแม่ว่าแม่ข้าวเบิดแล้ว แม่จกให้ ฮ้อนเอ้ยเบิ่งข้าวแหน่ ควนห่วยๆ
Oeh. Ik ga deze eten.
ฮ้อนบ่ แซ่บ มีแฮงปากมีแฮงท้องพี่น้อง กินแนวกินบ้านเฮา แซ่บ มีแฮงมีความสุข ลูกสาวก็มักทอดไข่มักหลาย <laughs> การอยู่การกินของยายาของครอบครัวยายาเป็นแบบนี้นะคะ
Ik kan een half doen, denk ik nog.
สอนลูก ให้กินง่ายอยู่ง่าย ทอดไข่ก็ทอดไข่ทอดปลาก็ทอดปลาก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยว กินง่ายอยู่ง่าย
Kan dit van... Oh. Hetzelfde meter.
เพิ่นมักสิ้นแห้งสิ้นแห้ง
Zelfde meter is dat, mam? <laughs>
ข้าวเที่ยงเด้อค่ะเด้อเนี่ย แซ่บๆค่ะ
Hm?
แซ่บคักแซ่บแน่
Ik heb niet zoveel melk meer, mam.
เมนูบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ ไปอยู่ไสก็อยู่ได้บ่ยากบ่ลำบาก เพราะว่าเราอยู่ง่ายกินง่าย นิสัยพื้นๆของยายาก็แบบนี้เลยค่ะบ้านๆง่ายๆ
Lekker.
และก็แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ธีมผูกปักโบนะคะ
<laughs>
คนละโบกับลูกสาว มีลูกตอนเฒ่าก็เฮ็ดตัวเองให้แอ๊บแบ๊วตามลูกสาว <laughs> ก็มีความสุขไปอีกแบบนะเฮ็ดโตแอ๊บแบ๊วตามลูกสาวแซ่บๆค่ะ
<laughs>
ติดปากแม่กินข้าวนำเวลาก็ได้ เดี๋ยวมันสิเย็น เอามาออกมาด่วนๆเดี๋ยวมันสิเย็น บ่ได้กินทอดไข่โดนแล้วแซ่บคือเก่า อือหือ
Dansen is leuk, toch mam? Dansen.
ขอโทษค่ะ
Mam, ga je nog de vlees eten, want anders wordt het koud.
เออบ่เป็นหยังดอกลูกเพิ่นบอกให้แม่กินซี้นแห้งแม่กำลังแซ่บอันทอดไข่อยู่ <laughs> ทอดไข่สูตรยายานะคะ ใส่กระเทียมหลายๆแซ่บคักหอม เพิ่นแซ่บซี้นแห้ง
Dit is wel een beetje hard.
Allebei lekker toch?
Ja. Nou. Na het eten gaan we lekker fruit eten.
เพิ่นว่ากินข้าวแล้วก็ต่อด้วยผลไม้ว่าซั่นแม่สิจบคลิปแล้วเด้เนาะ
Ja.
คลิปกินข้าวกับลูกสาวหลาแอนเดียเนาะค่ะเนาะก็สิจบไว้เพียงแค่นี้ทอดไข่ซี้นแห้งอันนี้ของลูกสาวทอดไข่กับซี้นแห้งแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ
Ja.
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาเบิ่งมาชมคลิปของยายาพาแซ่บเนาะค่ะนะขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะยายาพาแซ่บสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานๆเร็ว